สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดไมค์แป๊บนึงนะครับ โอเค สวัสดีปีใหม่กับ นักเดินทางทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมา กับเกม The Trial นะครับ Fortune Teller นั่นเอง เกมเดินป่าของเรานั่นเองนะครับ พร้อมกับช่วงปีใหม่ที่เพิ่งผ่านมานะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันที่สองหรือเปล่า อ่า คลิปนี้ก็จะลงวันที่สองพอดีนะครับ มีใครไปเที่ยว ที่ไหนบ้างเอ่ยช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา หรือมีใคร ซัด นะครับ แบบเขาเรียกอะไร กินกันข้ามคืนนะครับ เคาน์ดาวน์กันข้ามวันข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับ กินหมูกระทะเอ่ย สังสรรค์เอ่ยอะไรนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับในปีใหม่ แล้วก็ปีใหม่นี้เองนะครับ ก็หวังว่าผมเองนะครับ จะทำคอนเทนต์ของเกมเนี่ยออกมาได้ ถูกใจทุกๆคนมากขึ้นเรื่อยๆละกันนะครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับน่าล่าสุดผมไปฟาร์มมานิดนึงนะครับ เอาจริงกะว่าจะย้อนกลับไปนี่ฮะ ผมย้อนกลับไปนะครับแถวๆนี้นะครับ ตรงจุดเริ่มต้น จากนั้นเนี่ยไปเริ่มฟาร์มแล้วก็ขายของ แต่ ประเด็นคือผมขายไม่ได้ที่หนึ่งเลยนะครับ เรียกว่าได้แค่สองรอบนะครับ ก็มีแต้ม skill อยู่สามสิบ จริงอยากได้ห้าสิบนะ ผมอยากอัพนี่ อยากอัพขวานกับหนังสติ๊กนะครับ เพื่อที่จะได้ทำหนังได้นั่นเอง อ่ะตอนนี้ก็ของที่เห็นในกระเป๋าก็ตามนี้เลยนะครับ ผมมี Jupiter Jam นะครับ ห้าขวด ขอกินขวดหนึ่งก่อน บอกเลยว่า อยู่ได้ยาวๆนะครับ อยู่ได้ยาวๆ โอเค เริ่มออกเดินทางเลย มันมีเอฟเฟกต์นะครับ ตรงนี้มันจะลดลง
Earn more skill points by completing this challenge.
ตาม เวลา
I'm sure you have what it takes.
เขาบอกว่า ให้เรา เป็นยังไง อ๋อ ให้เก็บของให้มากกว่า ศัตรู ศัตรูผมใช้คำว่าอะไรเก็บของให้มากกว่าคู่ต่อสู้นั่นเอง หรือว่าฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ จัดไป ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขามีของกี่ชิ้นนะฮะ ผมก็ต้องเก็บของให้มากกว่า นี่คนคนนี้ ใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่นะ ไปงั้นก็ลุยเลย ปึ๊บ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ขนนก เขาให้เก็บเกียร์ใช่ไหม เก็บ เก็บ มองไม่เห็นแฮะ เฮ้ย นู่นนู่นนู่น ไอ้ยา อืม แสดงว่ามันแย่งกันเก็บครับทุกคน งั้นผมต้อง ผมต้องเร่งมือหน่อย วิ่งเลยละกัน วิ่งเลย ปึ๊บ รอบนี้อาจจะ อาจจะไม่ได้ล่าของนะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บของให้ได้มากกว่า คนคนนี้นะครับ แล้วไม่รู้ว่าเขาจะแย่งของกันหรือเปล่านะฮะ <coughs> อุ้ย เสียง เสียงนก เสียงอะไรพวกนี้สมจริงสุด เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ อ่า ไม่เอาก็ได้ ดึงมาอ่าเรามีเก้าอันฮะเก็บเก็บเก็บ เดินทางต่อเก็บมาตาดีได้ตาร้ายเสียครับตอนนี้เรามีสิบอันฮะ อีกฝ่ายมีแค่สี่อันนั่นเอง โอ้ผมได้ชนะแล้วนะอ่าชนะแล้ว ก็วิ่งไปเลย เรียบร้อยโอ้โหได้สามสิบเลย เยี่ยมเลยครับเอ้ยเดี๋ยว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  ขอล่าก่อนละกันนะไหนๆก็เข้าแคมป์แล้ว ไหนไหนก็เข้าแคมป์แล้ว สาม สี่ นี่ไม่มีพลาด เอ้ยเดี๋ยวด้านนี้ด้านนี้หนึ่งสองสามอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อเก็บได้ เก็บได้ก็เอามาฮะเก็บได้ก็เอามา เรียกว่า <laughs> โคตรขี้งกเก็บทุกอย่างที่เก็บได้จริง พักแคมป์เดี๋ยวขอดู crafting ก่อนนะครับว่าเรา craft อะไรได้บ้าง เสื้ออ่าใช่ตอนนี้เสื้อผมจะพังแล้วนะครับผม ผมว่าผม craft เสื้อก่อนดีกว่า อันนี้นะครับใช้อันนี้หนึ่งอัน หนังสัตว์นี่ไปเลยขั้นระดับสามไปเลย ระดับอ๋อนี่ไม่ได้ใช้ละใช้นี่ ระดับสอง ระดับสองแล้วก็อันนี้ นั้นกิ่งไม้หนึ่งอันชึบ คราฟมาเลยฮะ ก้อนหินก้อนหินมันซ้อนได้นี่เดี๋ยวนะผมขอ รวมก้อนหินก่อนอ่า มันจะได้ไม่หนักกระเป๋านะครับ ไม่รู้หนักไหม <laughs> สวมใส่เลยชึบ อ่ะหลุดด้วยอ่ะมา หลุดก็มา จากนั้นตรงนี้เนี่ยอ่ะผมว่าผมจะอัพ ผมอัพเลยโอ้โหสองร้อยห้าสิบ ใครจะไปมี บ้าเปล่า เยอะไป อยากผมอยากได้อันเนี้ย อยากได้เอาละมี skill มี skill อัพก็อยากอัพรัวๆเลยเว้ยไม่เอาเราต้อง มั่นใจในสิ่งที่เราอยากได้นะครับนี่ขวาน unlock ไปเลยนะครับ จากนั้นก็น่าจะ craft ได้ใช่ไหม อ้าว craft ไม่ได้เหรอ มันต้องใช้อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีกิ่งไม้ แย่เลย เอ่อผม trade ดีไหมเข้าไป trade หน่อยดีกว่าพอดีจะเอาของออกนะครับ สักครู่ครับผมตึ๊บ มีอะไรน่าสนใจไหมมีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มี งั้นเอ่อโอเค ขายไปแล้วกัน อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ เอาออกก่อน เราเก็บไว้แต่พวก Jupiter Jam นะครับ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่คราฟได้คือแค่นี้นะครับ อันอื่นผมอาจจะไม่ได้เก็บไว้นะ อ่ะ ชุด ขายไป หนึ่ง อันนี้เยอะไปละ ขายไป เอาออกหน่อย อืม โอ้โห เอามา สองอัน พอละ คราฟได้หนึ่งชุดนะครับ ก็เก็บไว้ก่อน ต่อไปเป็นอะไร ก้อนหิน ผมมี โอ้เยอะแฮะ อ่า เอาไป เอาไป กิ่งไม้ มีใคร กิ่งไม้ ขอหน่อย ขอกิ่งไม้หน่อย สักหนึ่งอัน ไม่มีแฮะ ไม่มีใครขายกิ่งไม้เลย เรียบร้อย หกสิบสองบาท เออ ไม่มีอะไรขายฮะ เรียกว่าพวกนี้เข้า มาทีหลังนั่นเอง
Earn your skill points by completing this challenge.
อ่ะ challenge ต่อ ไปนะครับ
I'm sure you have what it takes.
อ่า different item in your pack to win skill point ก็คือให้มีของที่แตกต่างกันนะครับ ทั้งหมด สิบสาม อย่าง โอ้ ของในกระเป๋าใช้มันต่างกัน สิบสาม ชิ้นเลยเหรอ อืม เฮ้ย เดี๋ยวได้นะ ผมกินของก่อน อันนี้กินได้ฮะ ปุ๊บ ก็จะเพิ่มเต็มพอดีใช่ไหม ชืบ อืม มีไหนอีก มีไหนอีก ขอสอดส่องแป๊บนึง โอ้ นี่ผมไม่ได้กดวิ่งนะเนี่ย อันนี้ตัวละครมันมันเดินเองเลยนะ เรียกว่ามันวิ่งเอง เออ พูดผิด พูดผิด สอง สาม แล้วก็สี่ เอามา เอาไม่ drop เนื้อ ถ้า drop เนื้อมันจะพอดีเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่มีเนื้อครับ มันจะครบ สิบสาม ชิ้นพอดี ถ้างั้นก็เอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน ตัดได้ไหม มา สอง สาม สี่ ห้า ขอ สวยครับ ต้นไม้อันใหญ่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อัน โอเคนะไม่เอาละ พอละ ตอนนี้ก็ครบ สิบสาม ชิ้นแล้วนะครับ นี่หนึ่งอัน อันนี้ตัดได้ หนึ่ง อุ้ย ข้างหลังมี สี่ ตรงนี้ฮะ ห้า ถ้าข้างหลังมี แสดงว่าผมสามารถหันไปเก็บมาได้ แล้วก็ เอานี่ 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 เยี่ยม ไหนสิ โอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะแต่ผมไม่มี เดี๋ยวนะ ผมคราฟได้ไหมเนี่ย อ่ะคราฟได้คราฟได้ หนึ่งอัน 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 แล้วก็ หนึ่งอัน เอาธรรมดาพอนะครับ เพราะเดี๋ยวจะยิงกระต่ายตัวนั้น ชึบแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นกระต่ายนี่ไง โอ้โหมันจะยิงยังไงนี่เพื่อน ปึ๊บ สองสาม แตกสี่เรียบร้อย เอา ของผมอยู่ไหนนี่สองสามอันนี้อะไรอ๋อนี่ไม่ใช่ เดิน ปึ๊บไปต่อเรื่อยๆนะครับ โอ้ตอนนี้ตัวหนักละผมว่าผมต้องผมต้องวิ่งละ มีของเยอะนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับเราวิ่งวิ่งได้เลยนะครับเพื่อความเร็ว ถ้าหากของไม่หนักนะครับก็ แนะนำว่าให้ให้ให้กดเดินตามปกตินะครับจะดีกว่า เอ้ยดึงออกมาและคูณเอามาเอาของมา ปึ๊บปึ๊บ เดินไปอีกวิ่ง มีอะไรอีกไหม โอ้ผมรู้สึกแสบตามากเลยไม่รู้ทุกคนดูแสบตาบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าอ้าว กำลังบอกว่าแสบตาปุ๊บมืดเลย เมื่อกี้มันสว่างเกินนะครับรู้สึกแสบตา อ่ะเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวของแป๊บนึงนะฮะแล้วก็ ครับของ ครับ ครับเอ่อครับอันนี้นะครับเพราะว่าขวานผมจะหมดละ สี่ครั้ง แล้วก็จะได้ระบายอันนี้ด้วย อันนี้หนึ่งพร้อมกับ อันนี้อีกหนึ่ง ครับมาขวานขั้นสองนะครับก็จะตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ มีแต้มที่เยอะขึ้น นิดนึง อ่ะเยี่ยม เฮ้ยผมครับกระเป๋า military ได้ละมันใช้อะไรเอ่ย อ๋อใช้กิ่งไม้ด้วย ถ้างั้นก็สักหน่อยไหมล่ะ หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวทำไมยังใช้ห้าครั้งเหมือนเดิม โอ้แล้วไม่ drop เลยเลย โอ้ผมต้องอัพอันนี้ละอัพที่ craft มันจะมี skill หนึ่งนะครับที่ craft กิ่งไม้เนี่ยให้กลายเป็น อ่าไม้ซุงได้นะครับ อันนั้นถือว่าดีเลยเพราะว่าผมผมมีกิ่งไม้เยอะมากนะครับ ตัดต้นไม้ทีก็ drop แต่กิ่งไม้นะครับไม่ drop ไม้ซุง เกียร์อันนี้ item ใหม่ไม่รู้ใช้ craft อะไรเหมือนกัน แต่ก็เก็บมาก่อน โอเคผ่านไหมน่าจะผ่านแล้วแหละ เรียบร้อยยี่สิบ วิ่งเข้าไปเลย เข้าไป เดินเข้าไปเลยไอ้เกียร์ หยุดไม่ได้แฮะ ช่างอา
Hey, I've got a delivery for you.
อ่ามีจดหมายมาอีกแล้วโอ้โหยาวพรืดเลย อ่าแด่ลูกรัก เขาเขียนว่าอะไรเอ่ย อ่าก็พูดเหมือนประมาณว่าแบบดีใจนะที่ได้เจอเราแล้วก็แบบเรานี่เจ๋งมากนะแล้วแบบ เหมือนประมาณว่าโอ้โหเองเนี่ยไปเจอแบบ หลายสิ่งหลายอย่างมาเลยแล้วก็แบบเหมือนเป็นเจ้าแห่ง ท้องที่ไปเลยอะไรประมาณนั้นนะก็ชื่นชมเรานะครับแล้วก็ จบด้วยตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่านับถือในจิตวิญญาณของเอ่อจิตจิตวิญญาณที่อมตะของนายนะครับ อ่า จากคุณแม่ อ่ะเราเขียนได้ด้วยฮะเอามา ถึงคุณแม่นะครับ เอ่อ ถามแม่ดีกว่าว่าทำไมแม่ เขียนจดหมายกลับมาได้เร็วจัง อืม ตอบว่าอะไรดี Believe unicorn were real until the age of fifteen ไม่เลยผมเขียนนี่ไปแล้วกัน <laughs> ผมไม่รู้ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ความหมายนะครับ อ่าแวร์คลาสสิก tutorial town อ่ะ จากลูก ส่งจดหมายไป
Much obliged, friend. Your post is safe with me.
ไป โอ้ถ้าถ้าวิ่งแจ้วแต่แต่เองเดินซะแบบนั้น อ่ะคราฟของก่อนครับผมคราฟของได้เยอะมากตอนนี้ขอกระเป๋าก่อนเลย ช่องมันจะล้นนะครับ ไปอันนี้หนึ่งอัน กิ่งไม้หนึ่งอันแล้วก็อันนี้จากนั้นก็อันนี้ เพื่อเอามาขายนะครับไม่ก็เพื่อเอามาใส่เองนี่แหละครับ มาหนึ่งกระเป๋าแล้วก็ อืมกระเป๋านี้ก็คราฟได้งั้นก็สักหน่อยแล้วกัน ชึบ อ่าสองเลยสอง อ่าคราฟมาก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อเอาไปขายใน อ่าเดี๋ยวตอนขายนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราไม่ได้แต้มแต่เราก็ได้เงินอยู่นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเลยแล้วกัน ชึบอ่าอันนี้กลับมา อืมมีกางเกงกับหมวกแล้วก็รองเท้านะครับหมวกสักหน่อยแล้วกัน หมวกหนึ่งอัน จริงถ้าของถึงนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ให้คราฟไปเลยนะครับเพราะว่า มันดีกว่าเราเก็บเก็บของไว้อะ อ่ะปึ๊บจากนั้นก็คราฟเสร็จก็ทำการ อันนี้หรือเปล่า นี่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 แหละ unlock เลยไม่รอช้าครับเราต้องการล็อกจำนวนมหาศาล อ่ะนี่ไงครับได้ละขอครับอันหนึ่งฮะสักครู่นะทุกคนอาจจะช้าหน่อย ครับมา ได้ล็อกมาโอ้ Jupiter Jam ได้อันนึงมาเลยครับ ปึ๊บวางหนึ่ง สอง อ่าเรียบร้อย ของขายเพียบ return แล้วก็ trade ซะหน่อย มาครับผม อ่าเป็นพวก หนังนะครับอ่ะ ขายเลยกันเดี๋ยวผมว่าผมไปหาเก็บใหม่ อันนี้มันเก่าละ มันมีเรื่องของเก่าด้วยนะทุกคนผมไม่มั่นใจนะแต่รู้สึกว่ายิ่งถ้าอยู่ในกระเป๋านานเนี่ยไม่รู้ว่ามัน มันทำให้ของเนี่ยเก่าลงเรื่อยๆแล้วทำให้คุณภาพของมันเนี่ยลดลง อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน เนี่ยได้แล้วโอ้โห ร้อยเลยเหรอ จัดไปดิครับ ขายสักสองถังแล้วกัน อ่ะอันนี้ขายด้วยขาย ขายเราไม่ต้องการฮะ อันนี้เรายังค้าไม่ได้ก็ขายขายไปก่อน สองร้อยเจ็ดโอ้โหไอ้นั่นไปสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วทุกคน มากระเป๋า ไป เกียร์นี่อันนี้ อันนี้ขาย ขนนกขนขนนกเก็บไว้ก่อน <laughs> อันนี้ขายหนึ่งโอ้โห ใครมันขายอะไรเยอะแยะนักหนาเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมชนะอยู่ ชนะอยู่แหละ ชัดชัด ห้าร้อย สวย นิดเดียวเองอ่ะ
Welcome, traveler.
โอ้ slingshot ใหญ่พันห้าใครจะไปซื้อ
Thank you very much.
ไม่เอาหรอก <laughs> ไม่มีตังค์นะครับโอเค ไป ต่ออีก
Are you sure you want to leave without a challenge?
หนึ่งแคมป์ครับผม
I was just starting to get to know you.
คลิปละสามแคมป์แล้ว กันประมาณนะ ครับ ให้ล่ามากกว่าคนที่ชื่อฟูกิ ใช่ไหม accept มาเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมมีเท่าไหร่ สิบสี่โอ้สบาย ไปครับไม่รอแล้ว ล่าก่อนก็ชนะ มาครับ ปึ๊บอ้าว แล้วประเด็นคือผมขายของหมดแล้วไง ผมต้องระวังเรื่อง อันนี้ละ เพราะถ้าผมไม่มีคราฟเนี่ยผมผมแพ้ไอคนที่ชื่อฟูกินี่แน่ เดี๋ยวทำไมผมอ๋อฟูกิล่าอยู่ ตกใจ เพราะเดี๋ยวผมกดไม่ได้นะ อ่ะอ่ะเดี๋ยว ยิงต้องห้ามพลาดนะครับต้องห้ามพลาด ฟูกิเองอย่า อย่ามาล่าเยอะกว่าฉัน ไม่ได้ผมต้องแซง มาครับห้าต้องห้ามพลาดสักครั้ง เออหนึ่งละ โอ้ โทษทีถ้าทุกคน <laughs> ใช้สมาธิอยู่ แย่แล้วทุกคนผมไม่มี กิ่งไม้แล้วก้อนหินอ่านี่กิ่งก้อนหินมีอยู่ อ่าต้องการต้องการอะไรเอ่ย เอา อ่ะอันนี้กัน โอ้โห ตัดต้นไม้แบบ มองไม่เห็นอะไรเลย อะ มาละ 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 ครับก่อนครับก่อน โอ้โห ตายละ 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 สาม กด เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวมันจะแซงแล้ว อ่า โอเค อันนี้ก็ได้ มา ยิง อ้าว วืด ยิง สอง สาม สี่ โอ้โห รู้สึกคิดผิดมากที่อัพอันนี้ก่อน แต่อย่างว่าฮะ เกมครับผม ใครจะไปรู้ฮะว่าเขาต้องการให้เราทำอะไร มา วิ่งต่อครับ วิ่งต่อ ไหนๆก็ให้ล่า เราก็ล่าให้เต็มที่ครับผม ล่าให้เต็มที่ ให้เต็ม ที่ไปเลย กด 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 เอากิ่งไม้ด้วยมา ขอแค่ล่าชนะครับ ไม่มีปัญหา โอ้ขวานจะแตกแล้วแฮะ เอ้า แตกเลยเหรอ โอ้แย่แล้ว ปึ๊บ อันนี้เขาไม่เอาเหรอ หรือยังไง ผมเก็บนะ อุ้ย อุ้ย ทำตัวโคตร โคตรแย่เลย เขาเป็นคนตัด เราไปแย่งของเขาเฉยเลย ไม่รู้ว่า เขาห้ามหรือเปล่านะครับ แต่ผมผมผมเผลอทำไปแล้วฮะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจฮะ อืม ผมอยากยิงอีกอะ มา ของมีก็จัดมา ของมีก็จัดมา กดปุ๊บ มา แต่ว่าผมตอนนี้ผม ผมไม่มีก้อนหินนะ ผมขาดก้อนหินนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถตีได้ งั้นก็เอาต้นไม้ก่อนแล้วกัน อืม ห้าที เยี่ยม เออทำไมมีกรอบด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมไม่เคยเห็นของมีกรอบ อ๋อ ผมพินไว้ <laughs> ตกใจนะฮะ นึกว่า นึกว่าของมันมีกรอบได้ยังไง อันนี้ผมล่าไม่ได้แล้วนะครับ ก้อนหินไม่มี อันนี้ก้อนหินไม่ใช่ อ่า หนังสัตว์ตรงนี้อันนึง อันนี้อะไร กิ่งไม้ อ๋อ ไปอีก ก้อนหินมี ได้ไหม ครับได้ไหม ครับ หนังสติ๊ก ไม่ใช่ หนังสติ๊กสิ ครับได้ นี่ไง หนึ่ง สอง โอ้โห ตอนนี้ก้อนหินกลายเป็นสิ่งจำเป็นซะงั้น อืม ไม่เป็นไร ลง แล้วก็เห็นตัวหนึ่งตรงนี้ อ่า จะได้ระบายของออกด้วยนะครับ สอง สาม แล้วก็สี่ เรียบร้อย สวยๆ สี่ ไปวิ่งต่อ ชนะละ เราล่าไปเจ็ดนะครับ เขาล่าสอง แสดงว่าเขาก็น่าจะแข่ง หรือเขาอาจจะไม่ได้แข่ง เข้าแคมป์ เรียบร้อยครับผม เหมือนเดิมฮะ เข้าช่อง crafting ก่อน ดูว่าเราจะ craft อะไรได้บ้างนะครับ หนึ่ง อ้าว อ๋อ หมดละ Jupiter Jam หมด โห แล้วหนังสัตว์ผมเยอะมากตอนนี้ ผมเอาไปขายหน่อยแล้วกัน อืม ตอนนี้นะครับ สิ่งที่ craft ได้ อ่ะ ตรงนี้ เมื่อกี้ผมอัพตรงนี้ไปใช่ไหม เขาบอกว่า unlock ability to stack pile โอ้ น่าสนใจแฮะ แต่สามสิบเลยเหรอ งั้นผมเอานี้ก่อนแล้วกัน นี่ ขั้นสอง unlock ไปเลย นะครับได้ไหมครับไม่ได้ ขาด อะไรเอ่ย ขาดหนังสัตว์กับก้อนหิน มา งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อหนังสัตว์กับก้อนหินกันครับ อันนี้ขายให้หมด เยอะเกินไป นะ อ่ะ นี่เอามา อันนี้ขาย ขาย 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 โอ้ เยอะเกิน เยอะมาก อืม ราคาตกไหม อ่า ราคาเหลือสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอัน อ๋อ อาหารขายครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เอาอันนี้ไป โอ้ย ขายผิด ขายผิด เกือบไปแล้ว ลืมขายแอปเปิลด้วย ทันไหม ทัน โอเค สวย อ่า ไม่ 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 ไม่ขายสิ เอานี่มา ก้อนหิน ไม่มีใครขายก้อนหินเลย เร่งเลยฮะ แย่เลย อยากคราฟหนังสติ๊กอันใหม่นะ มันจะยิงสองทีตายนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้ คราฟกระเป๋าได้ เออ คราฟดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขอดู character ผมก่อน รองเท้าครับ รองเท้าต้องมาก่อน ตอนนี้รองเท้าจะพัง อัน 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 อันนี้แล้วกัน เสื้อผ้าต้องเอาดีๆหน่อย โอ้ ใช้สองอันเลยเหรอ ไม่เป็นไร หนังสติ๊กค่อยว่ากันครับ เรายังมีอยู่นะ ยังไงก็ยังไม่ได้ครับเลยเรื่องนี้ จากนั้นก็สวมใส่ครับผม จึ๊บ อ่า และช้าไปไง อดขาย โอเคครับ วันนี้จบตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากดแบบดูซิอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแคมป์นะครับ เราจะถึงเมืองโอ้โห ผมว่าแมปไกลอยู่นะเนี่ย ยาวๆอ่ะ กว่าจะไปถึงข้างหลังนู่นอ่ะอ่าอะของเก็บ เก็บ เก็บไม่ได้ โอเคฮะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับ The Trial Fortune Teller นะครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด Dislike นะครับ สวัสดีปีใหม่แล้วเจอกันครับผม